เอออาจารย์การที่มติครมล่าสุดเนี่ยเขามีการลดภาษีน้ำมันอากาศยานลงมาใช่ไหมฮะ
ครับ
จาก 4บาทกว่าลงมาเหลือ 20 ตังค์เนี่ย
ครับ เหลือสอง เหลือ20 ตันครับ
ตรงนี้ถือว่าออกบอกว่ารัฐบาลช่วยแล้วไงนี่ไง
ครับฮะ
ลดภาษีน้ำมันเครื่องบินให้ตั้งเยอะแยะเนี่ยจาก4 บาทกว่าเหลือแค่20ตังค์เอง
ครับ ใช่ลดภาษีสรรพสามิต
อันนี้ พอก้อมแก้มไปได้ไหมอาจารย์ <laughs> พอก้อมแก้มได้ไหมไม่มีซอฟต์โลนให้
ก็ลดไปได้หน่อยนึงครับ <laughs> ก็ว่า
<laughs>
ต้นทุนการประกอบการของเครื่องบินโดยส่วนใหญ่ที่เป็นในประเทศเนี่ยนะครับต้นทุนของน้ำมันจะแพงที่สุด
เออ ครับอ๋อ
ครับต้นทุนน้ำมันก็จะแพงก็ระดับ 20-30% ครับ
ครับเออ
ก็น่าจะช่วยได้เยอะนะช่วยให้บินวนสวดมนต์ไหว้พระไปได้ตั้งหลายจังหวัด
ครับ <laughs> ได้เท่าไหร่นะกี่วัดนะฮะ 30
เออ เออ
3 ชั่วโมง
30 วัด
31 จังหวัดนะอาจารย์
เออโอ้โห
99 วัดนะอาจารย์
99 วัด
ผมงงมากนะ
31 จังหวัดบิน3 ชั่วโมงแล้วก็บอกสวดไปสวดมนต์ด้วย
ครับ
ก็เป็นวิธีแก้ปัญหา
เออ เออเออใครเป็นกิมมิกนี่ไม่รู้ใครคิดนะ
<laughs> ครับ
เออเป็น
ก็ผมกลับมาที่มาตรการออกซิเจนที่อาจารย์อารักษ์พูด
ครับ ครับ
นะครับคือ ก็ในความเห็นส่วนตัวและจากประสบการณ์เนี่ย
อ่าฮะ
ผมคิดว่ารอบนี้ มันก็เล่าก่อนในคนใหม่อย่างที่พี่บวยพูด
อืมครับ
ความเห็นผมเนี่ย ผมแนะนำว่านะถ้าเกิดรอบหน้าเนี่ย
อืม
คือท่านว่าการคลังท่านใหม่เนี่ย
ครับ
คือผมคิดว่าไอ้สินเชื่ออะไรที่มันครบกำหนดแล้วเนี่ย
อืม
แล้วมันเหลือเนี่ย
ครับ
ครับ
ควรปล่อยแล้วปิดมัน
ควรปล่อยแล้วปิดมัน
ไม่ควรไปขยายเวลา
อธิบายเพิ่มเติมหน่อยฮะ
ไม่ต้องไปขยายเวลา
อ๋อครับ
ที่บอกขยับไปเป็นมิถุนา64อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
นะครับบรรดาสินเชื่อที่เหลือทั้งหมดเนี่ยมัน
เออ
มุมมองคือผู้ประกอบการจะรู้สึกว่านี่ไงมัน
อืม
ไม่ปล่อยแล้วก็เหลือ
อืม
ครับ
แล้วก็มาขยายเวลาอีก
เหลือ เออ
ความล่าช้าอยู่ที่แบงค์หรือเปล่า
อืม
ซึ่งอันนี้มันก็สองมุมเลยคือถ้าเกิดขีดเส้นสมมติ31 ธันวาต้องจบ
ครับ
ก็คือต้องจบแล้วก็วัด performance กัน
อืม
เออ
ใช่ไหมส่วนถ้าสมมติมันไม่จบแล้วมันเหลือเท่าไหร่ก็ตัดออกแล้วก็ไปตั้งรวมกันแล้วก็ตั้งโครงการใหม่
ครับ
ใช่ใช่ครับครับเอาวงเงิน
เออ ครับ
แล้วเอาโครงการใหม่นั้นมันรีวิวใหม่เงื่อนไขว่า
ไปรวม reconsider ใหม่ อืม
ครับ
ไอ้ของเก่าที่มันปล่อยไม่หมดมันเป็นเพราะอะไร
ครับ
อืม
อืม
ครับ
มันติดอะไร นะครับประเด็นไหน
ใช่ ใช่
นะครับเอามาขยำรวมใหม่จะดูดีกว่า
ใช่ เออ
เพราะว่ามาตรการที่ออกไป
ครับ
รอบนี้มันเป็นการขยายเวลา 2-3 เรื่อง
อืม ครับ
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับมันก็เลยแลดูว่าเอ๊ะทำไมมันยังเหลือถ้า
อืม
อืม
เกิดแบบโอ้โหขนาดโควิด
ครับ
ยังปล่อยออกมาแล้วยังเหลือนี่แปลว่าหลักหมื่นล้านนี่ยังเหลืออีกก็แปล
อืม ครับ
ว่าเงินมันออกมายิ่งน้อย
เออ
แต่ก็ไม่เป็นผลดีกับภาพลักษณ์ของรัฐบาล
ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นผมแนะนำว่า ตัดดีกว่าครับหยุดเถอะครับ
อืม
ไอโครงการที่เคยเข้าไปรอบแรกแล้วมันกำหนดเมื่อไหร่ก็แปลว่าคำนวณมาแล้ว
ครับไม่ต้องต่อ ครับ
ระยะเวลาเหมาะสมแล้ว
อืม
ตัดดีกว่า
ฮะ
แต่ถ้าเกิดมันเหลือด้วยเหตุอะไรไม่รู้ก็ยุบย่อรวมแล้วก็รีตั้งใหม่เป็นแบบอัปเดตล่าสุดใหม่ดีกว่า
อืม ครับใช่ใช่
จริงๆมันก็แค่เปลี่ยนชื่อเอง
ครับ
นะครับแล้วก็แต่มันออกมาเพื่ออัปเดตไปปรับปรุงในสิ่งที่มันเป็นอุปสรรคนะแล้วทำใหม่
อืม ครับ เออ
นะครับโดยเฉพาะเอามาแปะกับเรื่องออมสินโมเดลเนี่ย
ครับ
นะครับ
อืมรู้สึกอาจารย์สุรชัยจะประทับใจกับออมสินโมเดลตรงนี้นะมีที่มีเงิน
มันก็น่าคิดนะอาจารย์ ผม
ครับ
คือผมไม่สนนะว่ามันจะเป็นยังไงแต่ถ้าออมสินแบงก์รัฐแล้วทำได้เนี่ย
เออ เออ ครับ
นั่นก็แปลว่ามันมีช่องมี
อืม
โอกาสที่จะ
มีความต้องการอยู่ด้วยมี demand อยู่มาก
โอ้โหแล้วดีมามันเยอะขนาดนี้เนี่ยมันยิ่ง
เออ ครับ
ตอบโจทย์เลยว่าเอ้ยแสดงว่าสินเชื่อที่ออกมาเนี่ยมันติดเพราะว่ามันไปเจอเรื่อง
อืม
หลักเกณฑ์หลักการเยอะแยะไปหมด
อืมครับ
แต่ถ้าออมสินเขากล้าที่จะรับหลักประกันขนาด
อืม ครับ
ทำไมสินเชื่อตัวอื่น
เออ
มันติดได้ติดไปหมดเพราะอะไร
ครับใช่
หรือเป็นเพราะว่านี้มีหลักประกันแล้วคนไม่มีหลักประกันทำยังไง
เออ
ก็ต้องไปออกเงื่อนไข ที่มัน
ครับ
รองรับ
อืม
เพราะฉะนั้นนอกจากมีที่มีเงินแล้วเนี่ย
อือฮึ
วันนี้มันก็ต้องน่าคิดถึงคนที่อีกสองคนนะ
อือฮึ
คนหนึ่งคือมีที่ แล้วมีที่แล้วมีหนี้ไม่เยอะ
ครับมีที่มีหนี้ไม่เยอะอา
มี แล้วรีไปไหนก็ไม่ได้
อ้าว
ขอเพิ่มวงเงินที่เก่าก็ไม่ได้
ครับ
มีอย่างเงี้ยเยอะครับ
เออ
ธุรกิจทำอยู่ต้องการวงเงินมีที่
ครับ
และติดจำนองอยู่แต่
ครับ
ราคาประเมินยังสูงกว่า
อืม
2-3 เท่า
ครับ
แต่แบงค์ไม่กล้าปล่อยแล้วเพราะว่ากลัวว่าเดี๋ยวปล่อยแล้วมันเอาไปเอาผ่อนหนี้ไม่ได้
อ๋อคือจะไปขอรีแบงก์อื่นเนี่ยแบงก์อื่นก็ไม่กล้าปล่อยเพื่อมาปลดล็อกจำนองอ๋อครับ
ไอ้แกป ครับ แกปอย่างเงี้ยมันจะเป็นการก็เลยมีทรัพย์สินก็จริงแต่เหมือนฆ่าตัวตายไปโดยปริยาย
เออ ครับอืม
ซึ่งอย่างนี้กลับกลายต้องยื่นมือช่วยสิครับ ออกสินเชื่อโครงการหนึ่งท่านจะไปใช้วิธีเติมแล้วไปกำหนดเลยว่าให้จำนองลำดับ2เลยก็ได้
ครับ อืม เออ ครับ
เช่นที่ 10 ล้านคุณเป็นหนี้
อืม
3-4 ล้านเนี่ย
ครับ
แล้วคุณจำเป็นที่ต้องกู้อีกสัก2 ล้านเนี่ย
เออ
แต่ว่าแบงก์เก่าเขาไม่อยากให้แล้ว
ครับ
เขาไม่กล้าให้เขาติดไม่อยากปล่อยเนี่ย
อืม อาก็รีใหม่
ก็อย่างเงี้ยถ้าธุรกิจเขาพอไปได้เนี่ยครับ
ครับ
ก็มี2ทางเลือกคือ1รีมา
เออ
หรือ2ก็คือ on top ไปแล้วก็ติดเป็นจำนองลำดับ2ไป
ครับ อืมเออ
ผมคิดว่าจาก2เรื่องนี้ก็น่าขบคิดกันเนื่องจากมี SME จำนวนหนึ่งที่อยู่ในสถานการณ์แบบ
ครับ เออ ครับ
ล่าสุดที่ผมคุยวันนี้
อืม
อยู่สุรินทร์เอาเงินมาแค่
ครับ อือฮะ
ประมาณสัก 4-5 ล้านเนี่ย
อืม
มาทำเป็นโฮมสเตย์บนที่ของตัวเองบนตึกของตัวเอง
ครับ
แล้วมันราคาตั้งเกือบ20 ล้านมัน10 กว่าล้าน
อืม
อา
แต่ว่ามันต่อไม่ได้แล้วอาจารย์มันตึงมากมันไม่มีเงินทุนหมุนเวียน
อ๋อ
แล้วมันมีค้าขายขายของอะไรขายแบบมินิมาร์ทมีค้าขายอย่างอื่นด้วย
ครับ เออ
ปรากฏว่าต้องวิ่งไปหาเงินกู้นอกระบบมาทำต้องไปกดบัตรเงินสดบัตรเครดิตมาครับ
โอ้โฮ ครับ
เนี่ยอาจารย์
เออ
คนในที่สุดพอมันกู้ปกติไม่ได้มันก็ยอมไป
เออ ครับ
กู้บรรดาสินเชื่อ
ครับ
อืม
ที่ไม่เหมาะสมมา
ครับใช่
อืม
แต่ว่าที่เหลือๆเลย
เออ
เนี่ยครับอันนั้นอยากจะเสนอผ่านรายการว่าเอ้ยต้องคิดต่อเรื่องการรีไฟแนนซ์
เออ ครับ อืม ครับ
นะครับคิดต่อเรื่องการ on top ไปในขณะที่แบงก์เดิมเขาไม่ยอมปล่อย
อืม ครับ
นะครับแต่ธุรกิจมันยังพอไปได้
อืม อืมครับ
นะครับก็ขนาดออมสินยังไม่ต้องไปดูภาระหนี้ไม่ต้องดูยอดขายอ่ะ
เออ ครับใช่ใช่
<chuckles>
เขายังกล้าปล่อยเลยอะครับ
ใช่ เออก็ดูออมสินโมเดลแล้วเอาไปพัฒนาต่อยอดไปพลิกแพลงนะฮะ
ใช่ไหมฮะ เออ ใช่ ที่แพงเอา
เพื่อที่จะปลดล็อกในการที่จะช่วยเหลือผู้ประกอบการในการเติมออกซิเจนเข้าไปนะฮะอย่างน้อยที่สุด
ถ้าคิดไม่ออกก็ชวนหาเรื่อง3คนไปช่วยคิด
ครับยินดีครับผมและที่สำคัญผมก็คิดว่าเอ้ยถ้าลองรีวิวไอ้14กองเนี่ยเกือบเกือบ4แสนล้านบาทเนี่ย
<chuckles>
ครับ
ครับ
มันเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยมันใช้กันไปเท่าไหร่เหลือเท่าไหร่แล้วก็เอา
อืม
อ่า
ส่วนเหลือเนี่ยมาตั้งเป็นกองพิเศษนี้ขึ้นมาก็ได้
ใช่
นะฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
เออเพราะว่าไอ้กองที่ช่วยเหลือ SME เนี่ยเกือบเกือบ4แสนและยังมีอีกกองหนึ่งเนี่ยเกือบเกือบแสนล้านนะที่อ้างว่าเอาไปช่วยประชาชนทั่วไป
ครับ
อืม
ครับ
70,000กว่าล้านเนี่ย ก็ไม่รู้ว่าตอนนี้มันไปถึงไหน เออ ผมยังไม่เคยเห็นมีการรายงานเลยหรือเมื่ออาจารย์สุรชัยอยู่ใกล้ชิดข้อมูลมากกว่าอาจารย์อารักษ์อยู่ใกล้ชิดข้อมูลไหม
ไม่ได้ยิน
นะผมไม่เห็นได้ยินเลยนะฮะ
ไม่ได้ยินไม่ได้ยินครับก็
ไม่มีครับ
ครับ
เออ
ก็ถือโอกาสนี้เราก็เสนอให้รีวิวแล้วก็ขยำใหม่
ครับ อืมครับ
ก็อาจจะแบ่งไปเป็น2ส่วนส่วนหนึ่งถ้ามีหลักประกันอย่างที่ออมสินทำอยู่ก็เพิ่มวงเงินไป
อืม ครับ ใช่ใช่
เพิ่มวงใหญ่ให้เข้าไป
ครับ
กับกลุ่มที่ไม่มีหลักประกันจริงๆก็
อืม
อาจจะต้องยอมให้บสย.เขาค้ำเพิ่ม
อ่าครับ
ลดไปความเสี่ยงเยอะหน่อยก็
ครับ
จ่ายค่าธรรมเนียมเยอะหน่อยผมว่าเขายอมนะ
ค่าธรรมเนียม เออฮะ ครับใช่ใช่ใช่เพื่อจะได้
SME เนี่ย
มีออกซิเจน
ดอกเบี้ย 7-8% 9% เนี่ย
ครับ
ยังดีกว่าเขาไปโดนบัตรเครดิตบัตรกดเงินสด20 กว่าเปอร์เซ็นต์นะ
อืม ครับอืม
ใช่ครับ
ใช่ใช่
เขายังสู้เลยนะสินเชื่อบุคคล 28
อืม ใช่ <chuckles>
ใช่ใช่ใช่
เขายังสู้เลยอาจารย์
ครับ
อ่าฮะ ครับอืม
7-8% บวกค้ำประกันอีก 1.5% สมมุตินะฮะก็ยังไหวอยู่ครับ
ครับ เออ
ไม่ถึง 10%
ไหวฮะ ไม่ถึง 10% เนี่ยก็ยังสู้ได้
ครับ
ครับ
เออ
save ได้ตั้งเยอะ
ครับ เราก็หวังว่าสิ่งที่พวกเราคุยกันไป อาจจะไปเข้าหูท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังคุณอาคมไปเข้าหูดร.เศรษฐพุฒิผู้ว่าแบงก์ชาติแล้วก็นำไปสู่การปรับปรุงเพื่อที่จะ ทำให้ผู้ประกอบการหรือแม้กระทั่งคนที่กำลังประสบปัญหาสภาพคล่องอย่างแสนสาหัสเนี่ยได้มีน้ำเลี้ยงมีออกซิเจนไปเติมให้กับเขานะครับ
ครับ
วันนี้อาจารย์จะเติมอะไรเพิ่มเติมอีกไหมครับอาจารย์สุรชัยจะเติมอะไรไหมครับ
ไม่มีแล้วครับหมดครับ
ครับผม
ครับไม่มีครับจะเตือนพี่บ๊วยบอกเอ๊ะวันหลังเนี่ยผมคิดว่าเราคุยกันเป็นภาษาไทยอ่ะพี่บ๊วยพี่สุรชัย
ครับ ครับ
ท่านเป็นด็อกเตอร์ท่านเป็นอะไรท่านอาจจะฟังไม่ออกหรือเปล่าเราคุยเป็นภาษาอังกฤษสักวันหนึ่งดีไหมหรือมีซับไตเติลภาษาอังกฤษ
<laughs> มีซับไตเติล
ท่านอาจจะเข้าใจก็ได้นะ
<laughs>
<laughs>